ออกไปจากที่นี่ไปเดี๋ยวนี้
ไม่ จนกว่าเมย์จะยอมรักผมเหมือนเดิม ผมเสียเมย์ไปอีกไม่ได้ วันนี้เมย์คือชีวิตของผม คือวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งที่ผมตามหา
คำพูดที่สวยหรูของคุณ สุดท้ายคือขอให้ฉันเป็นเมียน้อยใช่ไหม
เมย์
20 กว่าปี ที่ฉันหนีคำว่าลูกเมียน้อย ฉันทำงานอย่างหนัก เพื่อที่ฉันจะได้เป็นแม่ขลา คนที่จะเงยหน้าสบตากับทุกคนได้ คุณไม่รู้หรอก ว่าฉันต้องต่อสู้มามากขนาดไหน กว่าฉันจะมีชีวิตที่ภูมิใจอย่างวันนี้ได้ แล้วคุณจะให้ฉันยอมทิ้งศักดิ์ศรีที่ฉันสร้างมา เพื่อผู้ชายที่ไม่มีวันให้เกียรติฉันเป็นภรรยาอย่างมีเกียรติได้เหรอ เป็นคุณ คุณจะยอมแลกเหรอ เป็นคุณ คุณจะยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เพื่อคนที่ไม่มีวันเป็นของคุณได้เหรอธนชน
เด็กกำพร้าอย่างผม ไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเองอย่างแท้จริง แม้แต่หัวใจ ชีวิตผม ถูกแขวนอยู่กับคำว่าบุญคุณ ผมต้องทำทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองเป็นที่รักของพ่อแม่บุญธรรม ผมใช้ชีวิตไปวันๆทำตามหน้าที่ เพราะผม ไม่เคยคิดว่า จะมีใครที่ทำให้ชีวิตผมมีความหมาย มีคุณค่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จนผมได้เจอคุณนะเมย์
ตราบใด สายทานต้องไหลตามลม หัวใจ ก็คงไหลตามชะตา ไม่รู้ หนทางที่ฟ้านำพา ลิขิตมา เราต้องไป อยู่แห่งไหน รักแท้ใจสอหา
ยิ่งผมได้อยู่ใกล้เมย์ ผมยิ่งรู้สึกคุ้นเคย รัก โหยหา เมย์คือคนที่ผมรอมานาน นานเหลือเกิน
มันรักกันมาตั้งนาน ไม่รู้ชาติไหน มันฝังอยู่ลึกข้างใน ไม่เข้าใจ รักที่อ่อนโยน ฉันที่อ่อนไหว ลงไปจนไม่อาจหวนคืนมา คือรักที่ฉันเฝ้าหาแต่ยังไม่พบ